สวัสดีครับและนี่คือรายการถามไปทั่ว วันนี้ผมอยู่กับศิลปินเลือดใหม่ รุ่นใหม่ ไฟแรงและเพิ่งออกซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับ กับวง PERSES
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยจ้าเด็กๆ
สวัสดีครับพวกเรา PERSES สวัสดีครับ
สวัสดีครับเน PERSES ครับ
สวัสดีครับผมกฤติน PERSES ครับ
สวัสดีครับผมปาล์ม PERSES นะครับ
สวัสดีครับผมจัง PERSES ครับ
สวัสดีครับปักกี้ PERSES ครับ
เพลงใหม่ที่เราปล่อยออกมา Bodyguard เพลงนี้เป็นยังไงครับความยากง่ายของมัน
เพลงนี้ผมว่าเป็นเพลงที่โชว์ performance ได้เยอะที่สุดของพวกเราแหละครับคือเต้นหนักที่สุดแล้วเต้นจนบาดเจ็บกันเลย
ฮะ
คนนี้ซ้นจนเป็นเรื้อรังข้อเท้า
ข้อเท้าโซน
ซ้น
แต่โอเคแล้วโอเคขึ้นแล้วครับ
มันเป็นท่าชื่อโทมัสครับมันเป็นแบบเป็นท่า b-boy แบบ
เตะขา
เตะขา
อ๋อที่มันเหมือนหมุนๆ
ใช่ครับลงไปตรงพื้นแล้วเอ็นตรงต้นขามันฉีก
และที่อะไรนะเรื้อรัง
ออมล้มล้มครับ
จากการเต้น
จากการล้มลื่นล้มเองนี่แหละครับ ลื่นล้มเองนี่แหละ
อาจจะเต้นแล้วแบบขามันล้าครับ
อ่อนแรงใช่
มี
side effect
เต้น เดี๋ยวเราซ้อมเยอะไงเราซ้อมเยอะขาแข้งขาอ่อนแรงนิดหน่อยโอเคโอเคโอเคได้ได้ พี่เชื่อว่าเด็กๆ PERSES น่าจะเคยดูรายการนี้มาบ้าง
เคย
เคยผมเคย
เอาเลยเป็นครับพี่
เอ๊ะรายการนี้เกี่ยวกับอะไรนะ
เล่นเกมนะ
โอ้โหกิดกิดตอบกว้างไหม
ไม่ไม่เราไม่เคยดูหรอกครับผม ไม่เคยดูจริง
ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องแบ่งทีมกันนะตอนนี้แบ่งทีมกันยัง
แบ่งแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
มีชื่อทีมกันยังเนี่ย
เอา
ตายแล้ว
ตั้งดูดิตายละเอาปาล์มคิดเลยพี่พี่ใช้ของปาล์มได้
สามสหาย
เหมือนผัดผักเลยไม่เอา
สามสหาย
ไม่เอาเหมือนผัดผักไม่เอา
เหมือนเป็นแบบบรอกโคลีแครอทคะน้าอย่างเงี้ย
ก็ได้พี่พี่บอกแล้ว
ได้ได้ได้
สามสหาย
ทีมนี้ชื่อ
สามสหาย
โอเคอ่ะสามสหาย ไอ้สองสหายไม่เอานะ
โอเคเอาละ
อ่าว่ามา
ชื่อทีมว่าใหญ่ๆเล็กๆครับ
อ๋อพี่ใหญ่กับน้องเล็กไง
น้องเล็กไง
คำถามแรกส่งตัวแทนมาเลยครับหนึ่งคนมา
คนที่มีความรู้รอบตัว
ถามกันนิดนึงก่อนที่จะมาเดบิวต์กันเป็นวง PERSES เนี่ยคงผ่านประสบการณ์ ยังไม่ได้ถาม น่าจะผ่านประสบการณ์กันมาเยอะแล้วการประกวดแล้วก็การเรียนร้องเพลงอะไรกันมากมายถือว่าแข็งแกร่งแล้วก็เชี่ยวชาญพอสมควรนะครับแต่ในวงนี้จะมีคนหนึ่งที่ผ่านการประกวดเวทีใหญ่มาตั้งแต่เด็กนั่นคือ The Voice Kids ซึ่งเป็นใครนะ
ปลักกี้ครับอันนี้ถามเลยว่า
ถามเนี่ยถามด้วยเฉยๆถาม
ปลักกี้ปลักกี้ครับปลักกี้
ผ่าน
ครับ
เพราะคำถามนี้เกี่ยวกับเขา
โอเค
เอามือจับติ่งหูกัน เพลงที่ปลักกี้ใช้ประกวดใน The Voice Kids รอบ Blind Audition นะครับคือเพลงอะไร มี choice
อ๋อโอเคมี choice โอเคถ้าไม่มี
ข้อ หนึ่ง Price Tag ข้อ สอง Flashlight ข้อ สาม Impossible
เอามีสาม choice เลยเหรอ
ข้อ สี่
เอามีสี่
Someone Like You
Impossible นี่คือเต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 อ
ไม่ใช่นั่น Impossible
อันนั้นมัน เอ็ม ไอ บี หรือเปล่าไม่ใช่ เอ็ม ไอ บี คนเรื่องอีก ถ้าพร้อมแล้ว อย่ากดแรงนะเอาแบบให้รู้ว่าโอเคแบบใครได้ก็พอ
อุ้ยยากโอเคครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
ฟังดีๆนะ
กินข้าวมาเลยใช่ไหม กดครับกดครับกดครับ
ไปก่อนเมื่อกี้ขอ choice อีกรอบหนึ่งครับ
หนึ่ง Price Tag
โอเคนี่ตัดไปเลย
สอง Flashlight
ตัดไปเลยครับผม
ข้อสาม Impossible
ตัดเหมือนกัน
ข้อที่สี่
ตัดทุกข้อเลยไหม
Someone Like You
เอาไม่ใช่นี่ ตอบข้อสี่ครับ
ข้อสี่ Someone Like You
Someone Like You ครับ โอเคงั้นเขาตอบ price tag ครับ
มั่นใจไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับน้องชายผมเองเล็กๆใหญ่ๆครับ
เราอยู่ทีมเดียวกันอยู่แล้วทำไมเราจะไม่รู้ใช่ไหม
มองหน้าปักกี้ก่อนมองหน้าปักกี้ก่อน
ถูกเห็นไหมเป็นคำตอบที่ ผิดจ้า ต้องให้ฝั่งนี้ตอบป่ะ
ต้องอยู่แล้วปาล์มปาล์มรู้อยู่แล้ว
กว่าเราจะมาถึงตรงนี้เราผ่านกันมาทุกเรื่องเราคุยกันมาทุกเรื่องแล้วฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า
Flashlight ครับ
Flashlight เป็นคำตอบที่ ถูกครับ
เห็นไหม
พี่จังตั้งใจปะเนี่ย
ขอโทษ
เอาไปนั่ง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 
ขอบคุณครับ
และข้อนี้สามสหายได้คะแนนไป
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่จังที่ให้คะแนนพวกเรานะครับผม
เราตั้งใจ
จริงๆจังรู้อยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่ากลัวน้องๆไม่ได้คะแนน
เกี่ยวไง
เดี๋ยวผมไปเอาใหม่ก็ได้
อันนี้คือไม่หวังในตัวพี่จังนะ อันนี้คือกล่าวเองเลยนะ
ตอนจังตอบคือปักกี้ตาลอยมากเลย อ้าวข้อที่สองส่งตัวแทนเลยจ้ะ
ผมแล้ว
อ่ากินมาสังเกตไหมว่าประเทศเราเนี่ยมีสถานที่สวยๆเยอะ
สิบแล้วตกสังคมรุ่นภูมิศาสตร์
location ดีๆเนี่ยมีหลายแห่งมากหนังต่างประเทศมาถ่ายกันเยอะมากนะครับบ้านเรานะฮะและเมื่อไม่นานมานี้ก็มี เอ็ม วี ที่ถ่ายทำที่ประเทศไทยเหมือนกันเสียงตอบรับที่ดีมากๆนะฮะทำให้สถานที่นั้นน่ะทุกคนรู้จักกันเกือบทั่วโลกเลย
รู้ละบอดี้การ์ดบอดี้การ์ด
สามารถบอกได้เลยก็ถูกแต่มีอีกเพลงหนึ่ง
รู้
นั่นก็คือ Rockstar นะครับผมของลิซ่านั่นเองครับและคำถามข้อนี้ก็คือ เอามือจับติ่งหูจ้ะสถานที่ใดต่อไปนี้คือสถานที่ถ่าย เอ็ม วี Rockstar ของลิซ่าข้อที่หนึ่งนะจ๊ะมนตราสตูดิโอเอเชียทีคถนนเจริญกรุง
เอาล่ะกู
ข้อที่สองสำเพ็งเยาวราชมนสิทธิ์สตูดิโอข้อที่สามมนพรสตูดิโอถนนเจริญกรุงโรงหนังเก่าดาวคะนองข้อที่สี่โรงหนังเก่าออสการ์เยาวราชมนตรีสตูดิโอ
อยู่ดีๆง่าย
ทำไมทำไมไม่เอาแบบเอเชียทีคเยาวราชหรือว่าจะเป็นเอ่อพุทธมณฑลสายสองอะไรเงี้ย
ไม่เรา
พี่
เราพูดถึงการถ่ายทำทั้งหมดไง
ทั้งหมดไงอะไร
ทั้งหมดเหรอ
ทั้งหมดเลยเหรอ
อย่างเงี้ย
ถ้าพร้อมแล้วกดครับกดครับกดครับ ข้อไหนกดมาเลยเอาข้อไหน
พี่ส่งช่วยผม
คือถ้าเมื่อกี้ผมตบก่อนคือนิ้วหักได้เลยถ้าแบบมันวางไว้ก่อนแล้วอะ
ช่วยผมด้วยนะ
คุยกับใครเอ่ย
ไอ้กิจคุยกับแม่ซื้อ
ผมว่ามันต้องเป็นข้อสี่
สี่
สี่
ข้อสี่นะเดี๋ยวพี่บอกก่อนโรงหนังเก่าออสการ์นะครับเยาวราชมนตรีสตูดิโอนะครับผม
ทำไมพี่เขาบอกว่ามนตรีสตูดิโอพี่ส่งทำไมพี่เขาบอกว่ามนตรีสตูดิโออ่ะ
ฉะนั้นข้อนี้ถูกครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณใคร ไฟเหรอไฟ
โอเคโอเคอาเชิญนั่งจ้า
นะครับ
เฮ้ย
พี่สั่งข้อแรกเป็นข้อที่ไม่ควรพลาด
เอา
ทีมใหญ่ๆเล็กๆเครื่องเร่งเครื่องหน่อยนะฮะตอนนี้ทีมสามสหายได้สิบคะแนนแล้วครับผม เฮ้ยสองคะแนนครับผม ไอ้เหี้ยมึงเอากี่คะแนน มึงคุยกับกูก่อนดิรอบรอบที่แล้วมันให้ข้อละห้าแต่พอมันเฮ้ยพี่อ่ะงั้นสองคะแนนแค่ไม่ไม่ถูกอีกสรุปเป็นข้อละสาม แต่ว่าสามสหายมีหกคะแนน อ่าข้อสามฮะส่งตัวแทนมาเลยครับ
ครับผม
ไปพี่เต
ผมว่าคำถามอ่ะคำถามมันทั่วไปนะแต่พี่จังอะตอบไปทั่วมาก ไม่ได้เลย
ถูกต้องไง
โอเคฮะเวลาเราปล่อยซิงเกิลเนี่ยต้องมีการถ่ายหน้าปกเพลงใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็ต้องไปสตูดิโอไปนู่นนี่นั่นอย่างนี้ใช่ไหมอ่าเพื่อที่จะเอาไปใช้ใน
ครับผม
music streaming ต่างๆทุกแพลตฟอร์มอะไรที่เราเวลาพวกเราพูดกันอย่างพวกเรา
ครับ
PERSES เนี่ยก็ต้องผ่านการถ่ายปกมาบ้างแหละคำถามข้อนี้เกี่ยวกับปกเพลงน่ารักน้อยลงหน่อยเอามือจับติ่งหูครับพัดลมที่อยู่ในปกเพลง
โอ้
ผมรู้ว่ามันอยู่ฝั่งไหน
อ๋อกูรู้ละ
พัดลมที่อยู่ในปกเพลงน่ารักน้อยลงหน่อยมีสีอะไร
อ้าว
ไม่ใช่ฝั่งไหนด้วย
กูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละ
ข้อหนึ่งสีแดงข้อสองสีเหลือง
อ่ะ yellow
ข้อสามสีน้ำเงินข้อสี่สีส้ม
ไม่รู้แหละ
ถ้าพร้อมแล้วกดครับกดครับกดครับ เป็นคนมือเร็วนะแต่ต้องตอบดีๆนะ
มารอดูว่าจะถูก
ตอบว่าสีอะไรสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินสีส้ม
ตอนแรกคิดว่าสีแดง
จักรยานหรือเปล่าสีแดง
เสกโลโซว่า
โอเคครับผมว่าผมตอบว่าสีแดงครับ ทำไมล่ะ
ปั๊บ
ไม่คาดหวังอะไรแล้วพี่
โอเคฮะสีแดงเป็นคำตอบที่
ผิดครับ
ตอนแรกก็จะตอบสีแดง
นาฬิกาสีแดงซะด้วย
ตอนนี้คำตอบเหลือแค่สีเหลืองสีน้ำเงินสีส้ม
ผมตอบเหลือง
สีเหลืองนะ
สีเหลืองครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกครับ
นี่มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้
เมื่อกี้บอกสีแดงอยู่เลย
ผมมาจำได้ว่ามันสีเหลือง
เอ้าเก่งกันขึ้นมาทุกคนเลย อะไรครับเนี่ย
นั่งที่ครับผม
ครับผม
นั่งที่ครับอ่าตอนนี้นะครับทีมสามสหายของเรามีเก้าคะแนน โอเคครับข้อต่อไปส่งตัวแทนมาได้เลยครับ
ตกไม่ทันอีกแน่เลย
มีใครในนี้เนี่ยเรียนโรงเรียนไทยกันมาบ้างหรือเรียนอินเตอร์กันหมดเลย
เรียนไทย
มีผมที่เรียนอินเตอร์คนเดียวฮะ
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนจาก แอล เอ เลยฮะ
อ๋อ แอล เอ หมายถึงแบบลอนดอน
ไวเอ็ดพอครับพอ
คลาสสิกแล้ว
หรือเรียนเรียนอินเตอร์แบบเรียนแบบเรียนหลายภาษาอะไรอย่างงี้เปล่าแบบพูดได้กี่ภาษา
สองภาษาแล้วกัน
อ่าเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทย
เปล่าครับภาษาไทยกับภาษามาครับ อ๋อไม่ฮาขอโทษครับ อ๋อโอเค
เฮ้ยเราต้องช่วยนะเราต้องช่วยนะอย่าอย่าให้แห้งนะมุกนี้นี่คือห้ามตัดออกด้วย
ตัดหน้าดำแน่เมื่อกี้
ทุกคนในนี้รู้จักสุนทรภู่ใช่ไหม
รู้จักครับ
อ่าสุนทรภู่นะครับสุนทรภู่เนี่ยเป็นกวีเอกของไทยที่รับการยกย่องนะครับจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลดีเด่นด้านวัฒนธรรมนะครับฟังกันมาถึงตรงนี้แล้วนะครับคำถามข้อนี้เอามือจับติ่งหูครับ
คุลุย
พาไปมานี้จะพาไปมานี้
เอาเรา อ๋อปี
จะพาไปมานี้ด้วยสุนทรภู่ไม่เป่า สุนทรภู่ไม่เป่า
ฟังดีนะครับถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนคำถามคือเลี้ยวรถไปทางไหน
นั่นไงเรา
เออ
ข้อนี้ต้องฟัง choice ไหม
ฟังดีกว่า ฟังดีกว่าข้อหนึ่งเลี้ยวไปทางซ้าย
ก็เป็นไปได้อะ
อุ้ยหนักกว่าพัดลมอีก
ข้อที่สองคือเลี้ยวไปทางขวาข้อที่สามไม่ได้เลี้ยวไปสักทางข้อที่สี่ถูกทั้งกอและขอถ้าพร้อมแล้วตัวครับตัวครับตัวครับ
ไอ้ปาล์ม ไอ้ปาล์มลอยเลยข้อแบบนี้หนูไม่ต้องคิดว่าหนูจะตกตกไปเลย หนูตอบไปก่อนเลยข้อแบบนี้
ครับตอบเลยใช่ไหมครับ
ตอบเลยลูก
ผมตอบข้อสาม
ไม่ได้เลี้ยวไปไหนเลยเลี้ยวรถนะ
พี่ในสุนทรภู่ไม่มีรถเขามีแต่ม้านิลมังกร
อ่ะตอบว่าข้อสามนะครับไม่เลี้ยวไปไหนสักทางคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ถูก
พี่ดังหัวคะแนนมาได้แล้วนะ
ดีมากโอเค
ปานจะตอบข้อไหนเดี๋ยวซ้ายหรือขวา
เอาอีกด้วย
ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถเนี่ยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเลี้ยวรถ
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ถูกด้วยว่ะ
เลี้ยวรถมีความหมายว่าอ้อมไปอ้อมมาคดไปคดมาเป็นการเปรียบเปยถึงการไว้ใจคน
เคยท่องตอนเรียนภาษาไทยเป็นแบบเป็นทำนองเลย
ยังไง
จริงผมเคยท่องจริง
นั่งได้จ้ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ใหญ่ๆเล็กๆมีสามคะแนน
เย้ ถ้าเป็นพี่จังพี่จังจะตอบว่าเลี้ยวรถปะ
พี่ก็ตอบข้อสี่เลย
เลือกไม่ได้อะ
อ่ะใครจะเป็นคนโอเค จริงๆแล้วพี่คือประธานบริษัททุกคนในที่นี้และอีกหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่านอกจากพี่เป็นศิลปินหมวกอีกใบหนึ่งของพี่คือการเป็นประธานบริษัทไม่รู้ว่าวันนี้น้องๆ PERSES เนี่ยจะมีใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของพี่บ้างหรือเปล่าที่จะตอบคำถามข้อต่อไปนี้ได้
ยากเลย
ยากแล้ว
กดดันเลย
กูยังว่ายากเลย กูอ่านคำถามไปกูก็ตกใจเหมือนกันว่าอยู่ๆจริงๆแล้วพี่คือประธานบริษัทเราเราละครคุณทำอะไรหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วพี่คือประธานบริษัท ทุกคน อ่ะโอเคคำถามก็คือเราจะมาดูว่ามีใครรู้หรือมีใครเดาถูกไหมเอามือจับติ่งหูครับผมค่ายเพลงปัจจุบันของของพี่ตอนนี้มีชื่อว่าอะไรค่ายเพลงนี้
โอ้ยล้มล้ม
ข้อหนึ่งน้าหนวดเอนเตอร์เทนเมนต์ข้อที่สองทาโกยากิเอนเตอร์เทนเมนต์ข้อที่สามสงกรานต์เรคคอร์ดข้อที่สี่ดับเบิลแมส ถ้าพร้อมแล้วกดครับกดครับกดครับ
ใครมันจะตั้งชื่อว่าทาโกยากิวะพี่ชอบกินทาโกยากิปะพี่ว่าอร่อยปะ
อร่อย
แต่จริงอะเขาแบบไม่น่าตั้ง
มันก็แปลกนะเพราะไม่เหมือนใครไง
ลองลองแบบถ้าเป็นเราอะถ้าเราจะมีค่ายเพลงเป็นของตัวเองเราจะชื่อว่าอะไร
ผมว่าพี่สงกรานต์คงตั้งอะไรให้มันดูแบบ feel แบบติดมีความแบบเฮ้ยความมีความเล่นๆผมว่าทาโกยากิ
อ่า ทาโกยากิเอนเตอร์เทนเมนต์
ผมชอบเขาว่าทาโกยากิอะทำไมก็ไม่รู้อะ
มึงหิวอ่ะ
นิดนึงว่ะ
ตอบว่าทาโกยากิเอนเตอร์เทนเมนต์เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
ก็ผิดอยู่แล้วแหละ
ตอบสนอง
ต่อเอาเอาเอาสนองใจ
สนองใจตัวเอง
อ่ะจังมีน้าหนวดเอนเตอร์เทนเมนต์สงกรานต์เรคคอร์ดแล้วก็ดับเบิลแมสครับ
ถ้า branding พี่พี่สงกรานต์น่าติดเท่อะ
ไม่เสมอไปจริงๆพี่อาจจะไม่ได้ติดเท่ก็ได้พี่เป็นคนแบบอย่างเงี้ย
งั้นพี่คงตั้งว่าทาโกยากิไปแล้วแหละ
ก็ทาโกยากิแล้วพี่
ผมว่า double double mass ใช่ไหม
ดับเบิลแมสเหรอมั่นใจไหม
ไม่มั่นใจ
ดับเบิลแมสเป็นคำตอบที่ ถูก
ก็คือมีความแบบ mass เข้าไปอีก double mass อีก
แมส
อ่า
แมส
พี่ยืนนิ่งเลยนะ
อ๋ออยู่นี่เอง
เฮ้ย
อ่านั่งได้นั่งได้
อ๋อ double mass
จะบอกว่าดับเบิลแมสเนี่ยก็จะมีศิลปินหลากหลายคนเช่น เอ้ยเดี๋ยวตัวพี่เองหรือว่าคงจื้อคนอื่นๆเป็นเช่นบาสสิทธิชัยแล้วก็มีเทนนีอีกสองสามคน
อืม
อ่าฉะนั้นตอนนี้ใหญ่ๆเล็กๆได้ไปหกคะแนน
เฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องจริงจังแล้ว
สามสหายยังอยู่ที่เก้าคะแนนเหลืออีกห้าข้อ ส่งตัวแทนขึ้นมาครับ
ไปเลยครับน้องชาย
ตอนเรียนเนี่ยเรามีชมรมกันไหม
มีครับ
และคำถามก็คือเอามือจับติ่งหูครับชมรมดนตรีไทยกลัวชมรมอะไรมากที่สุด
นั่นไงล่ะโอ้ รู้แล้วผมรู้แล้วว่ามันต้องคิดยังไงพี่พูด choice มาเลยครับ
หนึ่งชมรมมวยไทย
ไม่ใช่เอ้ยแน่แน่ มาก่อนนิดนึงมา
สองครับชมรมวิทยาศาสตร์สามคือชมรมจิ๊กซอว์สี่คือชมรมขนมไทย อ่าเหมือนจะมีคนรู้ละถ้าพร้อมแล้ว กดครับ
ไปบอกเขาทำไมเรา ไอ้ใบบ้า ไอ้ อย่าบอกเขา
มา ตอบตอบ
จิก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 จากเสียงที่ได้ยินมาจากทางโน้นน่าจะชมรมจิ๊กซอว์เพราะเขาจิกไม่อยู่ตอนนี้
พีท
อุ้ยแล้วมันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
อันนี้
มันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อันนี้คือการทุจริตหรือเปล่า
อาจจะไม่หกก็ได้
คู่เขาโอ้จิ๊กซอว์ขนาดนั้น
ตอบมาว่าชมรมจิ๊กซอว์ซึ่งเป็นคำตอบที่มันถูกอยู่แล้ว
โอ้ยเนาะ
ถ้าชมรมจิ๊กซอว์ไปแล้วลงชมรมดนตรีไทยจะเอาซอไหนเล่น
อ๋อ
เห็นไหมอันนี้ไม่ได้ตอบเพราะคิดได้นะได้ยินอะไรจิ๊ก โอเคนั่งได้จ้ะนั่งได้
เพิ่งมารู้ตอนหลัง
ผมไม่รู้เลยว่าเพราะอะไร
โอเคตอนนี้มีเก้าคะแนนเท่ากัน
เอาละต้องจริงจังแล้วนะครับ
สี่ข้อสุดท้ายส่งตัวแทนมาครับ
ไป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 
Let's go
ยังไม่มีใครใช้มินิเกมเลย
เออไอ้ปาล์มใช้มินิเกมบ้างไปให้เป็นคอนเทนต์ไหม
ทุกคนรู้ไหมว่าคลิปวิดีโอที่มียอดวิวสูงที่สุดในตอนนี้ในแอปแดงคือคลิปอะไร
กังนัมสไตล์เหรอครับ
เพลงไทยเพลงไทย
เพลงไทย
ไม่พี่โด่งดูเบอร์ไวเลย
เบอร์ไว
เอาเวอร์ไวด้วย
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูเด้งเด้งเด้ง
ที่บอกให้เพลงที่มียอดวิวสูงสุดนะ Baby Shark
อ๋อ
จริงเหรอไอ้ปาล์มรู้ด้วยนะ
เด็กเปิดบ่อยไง
ซึ่งเพลง Baby Shark เนี่ยปัจจุบันนะรู้ว่ายอดวิวเท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้าน
ห้าหมื่นเลยเหรอ
เพลงหน้าเราทำเป็น feel นี้ไหม
ดี
เออ
ซึ่งเป็นวิดีโอที่ถูกจัดอันดับว่ามียอดผู้ชมมากที่สุด อันนี้อ้างอิงจากวิกิพีเดียนะและในบ้านเราครับแต่ละค่ายเพลงก็มียอดรับชมวิดีโอที่สูงที่สุดของแต่ละค่ายเหมือนกันนะครับซึ่งค่ายเพลงที่พี่จะถามในวันนี้คือค่าย จี เอ็ม เอ็ม Grammy
Oh my god
ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วคำถามคือเอามือจับติ่งหูครับคลิปวิดีโอใดที่มียอดวิวสูงที่สุดใน Channel แอปแดงของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy หนึ่ง เธอมีฉันฉันมีใครพี่ดาเอนโดฟิน สอง สมซานพิเศษโลโซ สาม Please อะตอมชนะกัน สี่ คำยินดีวงเคลียร์
โอ้โหแล้วเพลงมันสูสีกันหมดเลย
มันใกล้เคียงกันหมดเลยอ่ะ
ลองเดากันดูไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วกดครับ
กดเลยกด
จะได้ตัด choice ไงตัด choice ไง
เป็นครั้งแรกตั้งแต่ถ่ายมาที่คู่ต่อสู้จับมือคู่คู่ต่อสู้ตี
พี่เสกนะคิดว่าเป็นพี่เสก
ลองคำนวณดีๆนะครับปีที่ปล่อยเวลาของเขาเป็นยังไง
มีตัวช่วยไหมครับ
มีบอกใบ้กับตัด choice
ใช่เลยครับ
ได้ครับงั้นจังจะต้องเล่นมินิเกมกับพี่รูปต่อไปนี้คือเพลงอะไร
ทัชดาวครับ
ผิด
ดิ่งดาว
ทุก ดิ่งดาว
โอ้ย
ใช้ตัวช่วยข้อไหนครับตัด choice หรือใบ้
ใบ้ครับ
ใบ้นะเพลงนี้นะ
ไปกลางๆครับไปกลางๆ
ใบกลางๆเดี๋ยวใบแล้วรู้เลย เดี๋ยวใบแล้วรู้เลย
เขาจะเคิร์มแล้วพี่
กูจะบอกยังไงดีให้มันแบบดูไม่เฉลยอะบอกพูดไปแล้วเหมือนรู้เลยอะเพลงนี้มีอายุเพลงไม่นานมาก
ก็ต้องพิเศษปะ
และอะไรครับ
เพลงแบบเพลงแบบไม่นานมากแล้วเป็นเพลงอกหัก
โอ้โอ้หักหมดเลยนะในนั้น
พี่จ๋าผมผมรู้แล้ว
Please เพราะน่าจะน่าจะเด็กสุดในนี้เพราะว่าพี่ดาก็น่าจะประมาณหนึ่งวงเคลียร์
พี่จังเพลงคำยินดีมันแบบพี่ปอมแปมอะก็ให้ความรักมีแต่ความชิบ
งั้นตอบเลยนะครับเพลงคำยินดีครับ
หรือไม่ใช่วะ
คำยินดีวงเคลียร์หลังจากที่เขาได้ใช้ตัวช่วยของเขาไปแล้วแล้วก็เราได้ใบ้ไปแล้วเรียบร้อย
เปลี่ยนได้ไหมครับ
หมดโอกาสแล้วครับ
เป็นคำตอบที่ ผิดครับผม
ตามไปสมสาร
ตอบจริงอะ มั่นใจเพลง Peace ครับของพี่อะตอมครับ
Please ของอะตอมชนะกันนะครับเป็นคำตอบที่ถูก จะบอกว่าเพลง Please ของอะตอมชนะกันนะครับปัจจุบันมียอดวิวในแอปแดงสูงที่สุดใน Channel ของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับยอดวิวปัจจุบันอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านวิว แล้วก็อันดับที่สองใน Channel ของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับนั่นคือขอใจเธอและเบอร์โทรครับอันดับที่สามนะครับคือเธอมีฉันฉันมีใคร
อ่า
ได้อยู่
คือ สองร้อยยี่สิบสาม ล้านวิวนะครับผมฉะนั้นสามสหายได้คะแนนไปตอนนี้มีสิบสองคะแนน เอาโอเคส่งตัวแทนขึ้นมา
ตายแล้วผมไปกับพี่กิตพี่กิตห้ามตบแรงเป็นกฎ
เป็นไม่มีกฎในนี้แน่ๆไม่มีกฎในนี้
ล่าสุดนี้ PERSES นะครับเพิ่งปล่อยซิงเกิลออกมาคำถามข้อนี้ไม่ยากเกินที่พวกเราจะตอบได้แน่นอนเพราะคำถามข้อนี้อยู่ใน เอ็ม วี ของพวกเราเอง
อยู่ในส่วนไหนอยากจะรู้ตอนนี้
ในเพลง Bodyguard ฉากเปิด เอ็ม วี ที่กริดเนี่ยเข็นรถเข็นผักออกมามีเด็กผู้ชายอยู่สามคนยืนเล่นกันอยู่ข้างหน้าของกิจเลยคำถามคือเอามือจับติ่งหูครับเด็กผู้ชายเหล่านั้นเนี่ยกำลังเล่นอะไรอยู่
เฮ้ย ง่าย
ช้อยข้อที่หนึ่งเล่น เอ็ม วี
อุ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ถูกนะก็ถูกอันนี้ก็ถูกนะ
ข้อที่สองเล่นต่อยมวยข้อที่สามเล่นซ่อนแอบข้อที่สี่เล่นฟุตบอล
เราเล่นวีไง เราเล่นวีไง
ต้องตอบแบบไหนอะเลือกไม่ถูกอะ
ข้อนี้อยากได้ความตลกหรือว่าความสาระจริงๆ
เอาเอาแบบจริงจังหน่อยดิถ้าพร้อมแล้วกดครับกดครับกดครับ
เขากดแล้วมันเด้งออกแบบผมไม่สามารถตามเขาไปกดได้เลยยี่โกงอ่ะ
คิดว่าข้อไหนอ่ะหนึ่งคือเล่น เอ็ม วี
เล่น เอ็ม วี ก็อาจจะถูกก็ได้ลองดู
สอง คือเล่นต่อยมวยสามคือเล่นซ่อนแอบสี่คือเล่นฟุตบอล
เอาจริงนะอยู่ที่ใจพี่เขาแล้วแหละ
อะไรก็ได้ตอนนี้
อะไรก็ได้อะ
เฮียน้ำตาไหลเลย
เอ็ม วี แน่ๆเลยผมว่า
จัดไป
ถ้าพี่ตอบผิดยังไงก็ไม่ได้เลยอ่ะอันเนี้ยผมพูดเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่สงเอา เราเอามาทำไมล่ะ เอ็ม วี
เอาสาระดิ
เล่น เอ็ม วี เลย
แหมมันมีคำว่า เอ็ม วี บริการแล้วก็มี เอ็ม วี อีกมันจะเป็นเล่น เอ็ม วี อีกได้ไงมันใช้คำซ้ำเยอะเกิน
แต่มันก็คือ เอ็ม วี เว้ย
แหมจะทำให้ใจแบบ
ต่อให้เล่น
ตุ้มตุ้มต่อมต่อม
เอาลอง
ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อม
ตอบว่า อย่าลังเล
เล่นฟุตบอล
และเล่นฟุตบอลนะครับเป็นคำตอบที่ถูก อ่านั่งได้นั่งได้
ทำให้แต่ใจเกินอะไรเงี้ยถ้าเป็นพี่พี่ตอบ เอ็ม วี นะเห็นไหม
เล่น เอ็ม วี มันน่าตอบ
และเหมือนที่บอกนะครับที่เข็นรถเข็นผักออกมาคือเด็กเล่นฟุตบอลอยู่
ใช่
ใช่จำได้
แต่ เอ็ม วี ทำให้เราใจเขวจริง
เป็น choice หลอกที่โอลังเลลังเลมากลังเลมากอ่ะตอนนี้สิบสองคะแนนต่อสิบสองคะแนน
เฮ้ยเฮ้ยผมนำแล้วพี่
อ๋อตัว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 สิบห้าต่อสิบสองคะแนน
พี่ส่งกินน้ำไหมครับขอน้ำพี่ส่งน้ำอาจจะแบบขาดน้ำนิดนึง
สิบห้าต่อเก้าคะแนน ใหญ่ๆเล็กๆเนี่ยต้องตอบให้ถูกสองข้อเท่านั้นถึงจะเสมอเขานะเพราะว่าข้อสุดท้ายอ่ะมันมีห้าคะแนน
เฮ้ย
ถ้าเราตอบถูกสองข้อนี้เราชนะเลยส่งตัวแทนขึ้นมาเลยครับผม
เไป
โอ้สบายปัจจุบันนี้นะครับผมในแอปดำมีหลายเพลงฮิตจากต่างประเทศนะครับที่มักจะเป็นไวรัลในบ้านเราอยู่บ่อยๆนะครับผมเนื้อร้องติดหูแล้วก็ทำนองที่ฟังและจำได้นะครับมักจะมีคนเอามา cover กันเยอะแยะมากมายนะครับผมนอกจากการ cover แล้วยังมีการนำเพลงเนี่ยมาแปลงเนื้อให้เป็นภาษาไทยจนกลายเป็นไวรัลแล้วหลายเพลงนะครับเหมือนกับเพลงนี้ที่ถูก cover มาแล้วนับไม่ถ้วนเวอร์ชันเลยนะครับผมมากมายมากนะครับผมคำถามคือถ้าได้ยินเพลงที่ร้องว่า now he's จะต้องร้องต่อว่าอะไรและตอนนี้ครีเอทีฟบอกให้พี่ร้องไปด้วย Now he เพิ่นคิดฮอดค่อยสุขสุขคืนโอเป็นฮักเนาะวาซันข้อที่สอง Now he think about งาน every night โอออกดีไหม I get so ข้อที่สาม Now he อ่ะปิดพัดลมดีปิดพัดลมก่อนแล้วก็ปิดแอร์ฉัน Now he
เออไม่รู้เลย
พี่มี S นะพี่มี S นะ
Now he's
Now he's
yes
แล้วก็ now he's think about me every night oh is this that's this I get so อ่ากูร้องผิดร้องถูก ถ้าพร้อมแล้วกดครับกดครับกดครับ
อุ้ย
ใคร
Think about
โอเค
The four
ก็คือ now he Think about me every night oh is that sweet I get so ถ้าเราตอบเราจะตอบว่าอะไร ปิดพัดลมดี ข้อสี่คำตอบที่ถูกครับ เอานั่งเลยครับ ตอนนี้ สิบห้าต่อ สิบสอง ครับผม
ถูกต้องค่ะ
โอเค
คนลังเล
พอประกาศพอประกาศคะแนนปุ๊บชอบที่มันเงียบ อ๋อใช่ และข้อนี้เป็นคำถามชิงดำใครตอบถูกคนนั้นชนะไปเลย ส่งตัวแทนขึ้นมาครับ
ถ้าพี่กิตไปพี่ถังต้องไปผมตบไม่ได้
เอามือจับติ่งหูได้เลย ในเพลง My Time มีคำว่า My Time ทั้งหมดกี่คำไม่นับคอรัส
ไม่นับคอรัสด้วย
ไม่มี choice มีเวลาให้สิบวิถ้าพร้อมแล้ว กดครับ กดครับ กดครับ
Mauricio, I can't. I can't move it, move it anymore. Mauricio.
เวลาให้สิบวิสิบ เก้า แปด
หน่อยนิดนึง
เจ็ด
มีมีตัวช่วยปะ
มี
ขอตัวช่วย
เพลงต่อไปนี้คือเพลงอะไรสามคนนี้ช่วยกันตอบได้นะครับสามสิบวิ
มองใจ มองใจ ใจมองใจ ดูใจ มองใจ
ไม่ใช่ ใจมันหมายถึงอะไร
รัก มองรัก
อ่ารักมีคำว่ารัก อะไรรัก
พบรัก
ฮะ
พบรัก
ถูก
กินยืนนิ่งเลย
ซึ่งได้แค่ใบมากกว่าสิบไม่เกินยี่
เอาล่ะ บุญที่คอยสะสมมาในปีนี้
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
สิบสาม
อันนี้ตอบยังหรือแบบ
สิบห้าดีกว่าสิบห้า
คิดอีกที ตอบยัง อันนี้ตอบยัง
สิบห้า
โอเค มีคำว่าไม่ทำทั้งหมดสิบห้าคำเป็นคำตอบที่ ถูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองใช่ไหมแล้วมันวนมาซ้ำอีกรอบหนึ่งถูกป่ะหนึ่งสองสามเป็นสิบห้าครั้ง
โอ้
ย
จริงเนี่ย
คอยทำบุญไปให้
และสิบห้าคำเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับสามสหายชนะไป
ยอด
ใหญ่ๆเล็กๆก็ถือว่าสูสีนะตอบแบบบี้กันมาเลยเสียดายข้อแรก
แบบขยี้
อันนั้นไม่รู้จริงนะ
อันนั้นไม่รู้จริง คือรู้แล้วว่ามันดังเพราะ Flashlight แต่ไม่คิดว่ามันจะอยู่ใน Blind Audition
ไม่ประเด็นคือผมอะผ่านเข้าไปแค่รอบ Blind Audition รอบเดียว
โอเคครับแล้วก็ตอนนี้นะครับน้องๆนะฮะมีเพลงใหม่แล้วนะครับ
ครับก็ฝากเพลงใหม่ของพวกเรา PERSES ด้วยนะครับชื่อเพลงว่าอย่าฝืนนะครับผม
ถ้าหากจะต้องร้องปล่อยให้น้ำตาไหลไป ไม่รู้ว่าจะฝืนทำไม ถ้าตอนสุดท้ายต้องไปอยู่ดี
ยังไงก็ฝากไปดู เอ็ม วี ได้ทาง YouTube Genius underscore official นะครับ แล้วก็สามารถไปฟังได้ทาง streaming platform ทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ติดตาม PERSES ได้ทาง PERSES underscore official ทาง social media ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ฝากน้องๆด้วยแล้วกันนะครับ กับวง PERSES นะครับ แล้ววันนี้ถามไปทั่วลากูกันแล้วครับ สวัสดีครับ
ไม่มีทำโทษไม่มีอะไรเหรอ ไม่มี
โอเคครับ แล้วตอนนี้บอดี้การ์ดนะครับ มียอดวิวถึงเอ้ยเทปนี้ on เมื่อไหร่นะ อีกสองเดือน ตอนนี้ยอดวิวน่าจะมีประมาณสามพันล้านแล้ว
พันล้าน พันล้าน
สาธุครับ
สาธุ